สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เป็นการแนะนำนะคะ เนื่องจากว่าขนมเปี๊ยะไส้เผือกนะคะ เพื่อนๆจะทราบว่าเผือกเนี่ยเขาจะมีคาร์โบไฮเดรตที่เยอะนะคะ เวลาเรากวนหรือทำแล้วเนี่ยค่อนข้างจะ คือแข็งนั่นแหละ คือเขาจะมีความเขาเรียกว่าเซตตัวของเขานะคะ อันนี้นะคะวิธีการรับประทานนะคะ หน่องก็จะแนะนำให้เพื่อนๆที่เป็นลูกค้าที่ซื้อขนมเปี๊ยะไส้เผือกไปแล้วนะคะ ถ้าจะทานเนี่ย ให้อุ่นนะคะ หน่องใส่ เสร็จไมโครเวฟนะคะ อย่างหนึ่งลูกตัวนี้นะคะ หน่องก็จะใช้ระยะเวลาแค่ 10 วินาทีค่ะ ตัวนี้จะเป็นขนมเปี๊ยะ ใหม่ล่าสุดของหน่องนะคะ หน่องจะทำเป็นขนมเปี๊ยะไส้หวานนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีทั้งหมด 6 ไส้ รวมทั้งไส้เผือกตัวนี้ด้วยนะคะ ก็จะใส่ตรงกลางไส้ ด้วยฝอยทองนะคะ มันก็จะฉ่ำๆประมาณนี้ก็คือจะมีความหวานนะคะ ก็คือจะหวานนะคะ ถ้าใครไม่ชอบหวานก็หลีกเลี่ยงให้เป็นขนมเปี๊ยะไส้ถั่ว เช่นถั่วทอง ถั่วแดง คือไม่ต้องมีสอดไส้ฝอยทองนะคะ หรือจะเป็นสอดไส้ไข่เค็มก็ได้ ถ้าใครไม่ชอบกินหวานมากๆนะคะ วันนี้ก็มาแนะนำนะคะ เพราะว่า เพื่อนๆหรือลูกค้าบางท่านซื้อไปแล้วก็ คือเขาก็ติอะว่าเผือกมันเผือกแข็งหรืออะไรประมาณนี้ แต่ว่าเผือกอะเราต้องกวนให้เขาแห้งเซ็ตตัวดี ไม่งั้นเขาจะขึ้นเชื้อราได้ง่ายนะคะ ก็คือว่าการที่ขนมจะเดินทางหลายๆวันนะ 3 วันขึ้นไปเนี่ย มันก็ คือช่วงนี้อากาศหนาวแล้วด้วย ก็จะยิ่ง ทำให้ขนมเปี๊ยะไส้เผือกของหน่องนะคะ มีความค่อนข้างที่จะ แข็งตัวเนาะ เพราะเขาถูกความเย็นนะคะ ก็ต้องบอกวิธีการทำ อุ่นนะ ก่อนที่จะทานนี่ค่ะ เขาก็จะนุ่มแบบนี้ค่ะ ก็กินได้นะคะ ก่อนหน้านั้นเขาก็จะแข็งจาก เขาเรียกว่าอะไรอะ จากอากาศนะคะ อันนี้ ขนาดหน่องวางไว้ข้างนอกธรรมดานะคะ หน่องวางไว้ข้างนอกธรรมดา หน่องก็คือเรียกว่า ไม่ได้ใส่ตู้เย็นด้วยนะ เนี่ยอะ ไส้ก็จะประมาณนี้นะคะ พออุ่นปั๊บก็ทานเลยอะค่ะ นี่ค่ะ โอเค ก็มาแนะนำกันเพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆที่อยู่ในอเมริกานะคะ ก็ชอบ ทานขนมเปี๊ยะไส้เผือกก็จะต้องรู้วิธีการ อุ่นนะคะ ก่อนที่เราจะพร้อมรับประทานนะคะ เพื่อให้ ได้ขนมที่มี texture ที่ดีนะคะ โอเค วันนี้หน่องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ